สวัสดีครับผมพบกับผมเซลเอกนะร้าน BOY BIGBIKE เนาะวันนี้เราอยู่กับ Z650 กับ MT-07 เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม อีกแล้วคราวนี้มาใน generation ใหม่ของทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับผมเห็นไหมสังเกตว่าช่วงหน้าเขาก็จะเปลี่ยนไปเนาะเห็นไหมเห็นไหมช่วงหน้าเขาเปลี่ยนไปมาเริ่มที่ 07 กันละกัน 07 ในคลิปที่แล้ว เป็นตัว Gen 2 เนาะ Gen 2 นะผมใน Gen ที่ 3 เนี่ยมีอัปเดตในเรื่องของ ชุดหน้านะครับผมครึ่งคันนะครับนะครึ่งคันนะครับผมแล้วก็ระบบไฟนิดหน่อยนะครับเริ่มจากไฟหน้านะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ LED นะ เป็นแบบ LED ละนะครับมี Daylight เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ไฟหน้าเป็นแบบ mono focus เนาะ โอเค mono focus ครับผมประมาณนี้ ไฟสูงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงถังน้ำมันนะครับ ช่วงถังน้ำมันเนี่ยจะดูรู้สึกว่าเรียวเล็กลงนะครับเรียวเล็กแต่ความจุเท่าเดิมนะ ความจุเท่าเดิมแต่รู้สึกว่าเรียวเล็กลงนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเตี้ยลงนิดนึงนะครับผมแล้วก็ระบบไฟ L ก็ไฟเลี้ยวเป็น LED เรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกับ นะประกับแฮนด์นะครับผมเป็นแบบคล้ายๆของ R1 ละ นะครับผมแล้วก็มีปรับทิปตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมหน้าจอก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ LCD แบบขาวดำ backlight เนาะพื้นหลังสีดำแล้วก็ตัวหนังสือสีขาวนะครับผม อัปเดตมีประมาณนี้ยังไม่มีslipper clutch เหมือนเดิมนะครับผมมาลองคร่อมให้ดูนะ ผมสูง 171เซนติเมตร สูง 171เซนติเมตรนะครับผมก็ประมาณนี้ อุ้งเท้าถึงพื้นนะอุ้งเท้าถึงพื้น รถน้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะครับผมค่อนข้างเบานะ ค่อนข้างเบาแต่รู้สึกว่าเหมือนจะสูงกว่าตัวก่อนหน้าหรือเปล่านะจำ feeling ไม่ค่อยได้แล้วนะอาจจะสูงกว่านิดนึงนะแต่รู้สึกเบามากเลย เบามากเบามาก คันนี้เป็นท่อเดิมนะ อันนี้เป็นท่อเดิมนะผมเป็นท่อเดิมนะเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยมา เดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึงนะ เนี่ยเสียงท่อเดิม นะก็ เงียบๆแต่เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น cross plane เนาะหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเปลี่ยนท่อเนี่ยเสียงลั่นแน่นอน มาตอนที่ Z650 มีอะไรอัปเดตใหม่ล่ะ เหมือนกันเลยเหมือนกับ MT-07 แล้วก็คืออัปเดตประมาณครึ่งคันหน้า ครึ่งคันหน้าบางคนหน้ายังเหมือนเดิมนะยังเหมือนตัวเก่าอยู่ก็อัปเดตในเรื่องของไฟหน้านะไฟหน้าเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะครับผมมี Daytime Running Light ตรงใต้นี้นะครับผมสตาร์ทดูก็ ติดอย่างนี้เหมือนคล้ายๆของ Z900 ละของคล้าย Z900 ไฟสูงไฟต่ำก็ อยู่ใต้โคมอย่างนี้นะครับผม มีแท็บไฟสูงด้วยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของชุดสีนะครับผมอัปเกรดในเรื่องของแก้มข้าง แก้มข้างจะดูรู้สึกว่าเฉียวโฉบเฉี่ยวขึ้นมาแล้วแหลมขึ้นมาถ้าตัวเก่าเนี่ยมันจะมนๆเล็กๆอยู่ประมาณตรงนี้นะแต่ตัวเก่าแต่ตัวใหม่เนี่ยก็ขึ้นมาแบบแหลมๆขึ้นมาเป็นเหลี่ยมสันก็ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วที่ขึ้นมาขาดไม่ได้เลยนะครับอัปเดตมาจอสีเด่นกว่า MT-07 นะ เด่นกว่า MT-07 เห็นไหม แล้วก็มีไฟ shift light ด้วยนะก็เวลาวิ่งไปมันก็จะกระพริบเป็นสี เหลืองเนาะเป็นกระพริบสีเหลืองนะครับผมก็ปรับลูกเล่นอะไรก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้ setting ก็อยู่ประมาณนี้กด2ปุ่มนี้นะ setting ก็ประมาณนี้ เห็นไหม setting ได้หมดเลยประมาณนี้นะครับผม <coughs> เนี่ยแตกต่างจาก 07 ตรงนี้ว่าเขาเป็นจอสีละ ส่วน เสียงท่อ เสียงท่อก็ประมาณนี้ เป็นท่อเดิมเนาะเป็นท่อเดิมเดี๋ยวสตาร์ทได้ฟัง ท่อเดิมท่อเดิม ท่อเดิมนะครับผม ลืมอย่างหนึ่งส่วนสูง ส่วนตัวผมสูง 171 เซนติเมตรเหมือนเดิมนะครับผมโอ้ เตี้ยปักเลย ต่ำกว่า MT-07 อย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าส้นเท้าผมถึงพื้นนะครับผมส้นเท้าผมถึงพื้นแล้วก็ รู้สึกเตี้ยกว่าแล้วก็เหมือนจะ อุ้ยเบาเหมือนกันเลยเบาเหมือนกันนะครับผมเบาเหมือนกัน feeling การขับขี่ก็เหมือนคล้ายๆตัวเก่านะเพราะว่าไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับผม 07 ก็เหมือนกันก็ ขี่ดีกว่าตัวเก่าไหมก็เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าไม่ได้อัปเกรดช่วงล่างเลยเนาะก็ยังคงเป็น telescopic เหมือนกันทั้งคู่ disc ก็ยังเป็น disc คู่แบบ axle bump เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ละกันส่วนข้างหลัง Hornet 750 อันนี้เป็น background เฉยๆเนาะเป็น background เฉยๆก็สำหรับใครที่ อยากซื้อรถนะครับผมอยากซื้อรถไม่ว่าจะซื้อสดซื้อผ่อนนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับเซลล์เอกนะ ก็ที่เบอร์โทรหรือไลน์นะผมใช้เบอร์เดียวกันนะ 0928422212 นะครับผมร้านเรามีการส่งฟรีทั่วไทย service แล้วก็ส่งมอบนะครับผมรับประกัน 1 ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ภาษีพรบต่อให้ฟรีครับผม